อยู่ด้วยกันให้ดูหัวใจตัวเอง เทียบกับหัวใจคนอื่นเป็นยังไงบ้างนี่แหละ มันคิดยับออกไปถึงเรื่องที่เป็นความไม่ดี ต่อผู้อื่นผู้ใดยกโทษยกกรผู้ใดนี่คือเราเป็นมหาโจรแล้วนะนี่ เริ่มเกิดแล้วในหัวใจของเรามันจะลุกลามออกไปกระทบกระเทือนผู้อื่นให้เสียหายไปตามกันโดยเจ้าตัวไม่รู้ว่าตัวเป็นผู้ก่อไฟเผาหัวอกตัวแล้วก็ไปเผาหัวอกคนอื่นให้จำไม่ดีตรงนี้ทุกคนดูกันดูด้วยความเมตตาสงสารดูด้วยความเป็นธรรม อย่าดูด้วยการเพ่งโทษเพ่งกรนั้นเป็นเรื่องของกิเลส ดูกันด้วยความเป็นธรรมเมตตาสงสารให้อภัยซึ่งกันและกันนี่คือความเป็นธรรม อยู่ด้วยกันได้ผาสุกร่มเย็นมาตลอดถ้าดูด้วยการเพ่งโทษเพ่งกรมองเห็นปั๊บนี่เพ่งโทษเพ่งกรไปแล้วมีแต่เรื่องกิเลสออกทำงานก่อน แล้วก็ตำหนิคนนั้นตำหนิคนนี้ตัวเองไม่ยอมตำหนิตัวเองไม่เห็นโทษตัวเองคนนี้ไปที่ไหนก่อไฟไปที่นั่นแหละ ไม่ว่านักบวชไม่ว่าฆราวาสให้ดูหัวใจตัวมันเป็นอยู่นี่ <coughs> แล้วจะมีความสงบร่มเย็นไป การปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยกันนี่ผมต้องได้เก็บความรู้สึกต้องเป็นผู้อดทน บางทีคือกิเลสมันดันออกมาอยากพูดอยากจาอยากดุอยากด่าเขานั่นกิเลสมันดันออกมา นี่เก็บความรู้สึกเก็บไว้แล้วอย่าพูดสงบปากปิดปาก สิ่งไม่ควรพูดอย่าพูด สิ่งที่เป็นภัยออกจากปากเป็นภัยทันทีสิ่งที่เป็นคุณออกจากปากเป็นคุณเป็นธรรมทันที ให้รักษาตัวเองรักษาอย่างนี้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ <coughs> ทุกคนทุกคนหัวใจมีด้วยกัน หวังพึ่งตัวเอง หวังพึ่งเราผู้บำเพ็ญด้วยกันนั่นแหละ ให้ <coughs> พากันตั้งอกตั้งใจ